ครับกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ผมเองครับไอ้นะวันนี้อยู่เกมเราบอกในแมปที่ชื่อว่าเลี้ยงสัตว์นะครับหรือคนคุ้นเคยนะแบบนี้นะโอเคนะเราเล่นกันเลยนะครับ พอดีที่ตัดไปช่วงต้นคือมันแมปมันนั่นแมปมันบั๊กนะครับ อืมซื้อนี่มา ซื้อนี่มานี่มาด้วยเปียกไปพอกลับกลับกลับไปซื้ออะไร ให้อาหาร ไปกินไปกินไป ไปไปกินไป ไปหมดไปหมดไปมาลายไปหมดไปหมด เล่นเลยมาลายไปมาลาย ฉันเลือกนายมาลายไป ไป ไปเลย จ้าจ้าไปจ้าจ้า ยิงไปยิงไปยิงไป ช้างเหรอโปกที่พาย วิ่งช้าจัดเลย โหล อ่ะไอ้ที่ชนไม่ได้อ่ะ <laughs> พุ่มไม้ชนไม่ได้อ่ะอ้าวสภาพไอ้เหี้ย พุ่มไม้ไม่ได้สัส นี่ชนไม่ได้เหมือนกันโอ้โห โอ้โหเกมมึงชน ไอ้เหี้ย โอ้โห เกมนั่นหนังหีชิบหาย นี่ อ่ะอ่ะ <laughs> กูนี่อย่างโง่เลยกูกดไม่ทันไอ้เหี้ย อือหือ กดได้ไงเมื่อกี้เหี้ย ไปไปไป ไปไปไป ไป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 เขาเอาเข้าใกล้กู พุ่มไม้โดนไม่ได้เหี้ยอย่างเหี้ยเลยเอา อืม ไปเอา เอาไอสัตว์โดนไม่ได้ด้วยเหี้ยแค่โง่เลยนะ โอ้โหเกมแม่งละเอียดไปไหนสัตว์ลงตอนแรกตอนไม่ได้อย่างเงี้ยตอนนี้ไม่โดนไม่ได้เหี้ย ยังเหี้ยเลยสัตว์ อ่ะเหี้ยเหี้ยแล้ว เหี้ยแล้วเหี้ย มึงไปไกลเกินสูงไปฮัลโหลในมือถืออ่ะโอ้โหผมไม่สูงไปเหี้ย ผมไม่ต้องกดคาถาโดน โอ้โห ไปไปยีราฟไป อืม มันบุไม่หมุนดูไม่ได้นะเฮียว่าน้ามีหรือเปล่า อืม อืม เหนื่อยใจว่ะเกมอย่างนี้เฮีย ไปยังไอ้ยีราฟไปยังเนี่ย ยีราฟไปยัง เออไอ้ที อืมได้ทีหา อย่างช้านะไอ้ พุ่งมาโง่แม่งโดนไม่ได้พุ่งพุ่งอย่างเงี้ยโดนไม่ได้นะไอ้เหี้ยแม่ง แม่งเอ้ย แม่งเริ่มใหม่ไอ้สัตว์อย่างเงี้ย ช้าไปไหนวะเนี่ยยีราฟกู อย่างช้าเลยหายีราฟ อืม มึงวิ่งหรือมึงเดินเนี่ยยีราฟเหี้ย หน้าขี่ยีราฟเลย อืม ไปก็ไหนก็ไม่ได้อีกเนี่ย อืม ยีราฟไปเร็ว ข้างหน้าข้างหน้ามีโดมาแล้ว ป่าแล้วมา จี้เสือ ไม่ทันเหรอ รอรอรอตัวใหม่มา โอ้ เอาเอาเอาไอ้เหี้ยเหี้ยไปไป โอ้โอ้สภาพไอ้เหี้ยมึงช้ากว่าโอ้มึงช้ามึงช้าชิบหายกดมึงกดลงไม่ได้เว้ยไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยสัตว์ เออไอ้สัตว์ สัตว์ช้าชิบหายเลย ไอ้เหี้ย ช้าเลย เพื่อนมึงช้าไปเหี้ย ยีราฟมึงถอยนะสัตว์ มึงถอยไปเลยยีราฟเป็นเหี้ยยีราฟเวนสัตว์ ว่าช้าอะไรคุณ เสียวได้ยาวแล้วได้นี่แหละมา ได้ก็จบเทศแล้ว โอ้โห ไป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  หา นี่วิ่งไวอยู่ โยนกูหน่อยเหี้ย ไปไปไป บายสิงโตกูขอสิงโตไม่เอาไม่เอาขอสิงโตนะ สิงโตสิงโต ยิงไปสิงโตยิงไป ตัวมันช้าไอ้เหี้ย อย่างเหี้ยเลย อืม กูไอ้เหี้ย อย่างนี้ก่อนเหี้ยแม่งทางแม่ง ลุงลังเหี้ยไม่แต่อะไรไม่รู้ <laughs> ทางแม่งเหี้ย ทางแม่งสัตว์ใจชิบหาย ไปไปเออก็ได้ก็ได้แล้วก็ได้ก็ได้แล้วนิดนึง อีกหน่อยนึง สวยสวย หน่อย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  อีกนิดนึงได้แล้วได้แล้วนิดนึงขออีกนิดนึงขอสิงโตเร็ว ใช่แล้ว พี่ชายแล้ว เออเร็วเร็วเร็วอะไรอะไร กู้ไอ้นั่นกู้ไอ้เหี้ย สวยสิงโตแล้วอ้อนสวยแล้วล่ะ อืม ได้สิงโตตัวหนึ่ง ไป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 เร็วไปไป ไปสู่ เส้นทางสวรรค์ ไปไปไป อืม พันเมตรเองฮะ อืม ตัวเก่าไม่มีตัวใหม่เลยเดี๋ยวต้องขี่เสือแหละเนี่ย เขียวชูบนะมึงจระเข้กระโปงไอ้ช้าชิบหาย ไอ้กอริลล่าวะกอริลล่าไหนกอริลล่าไหนกอริลล่ามา กอริลล่าจงมา กอริลล่ากอริลล่า แต่มึงมาเท่าเสือนะสิงโตเนี่ย สิงโตแวเท่าแวเท่าเสือเลย เดี๋ยวเสือแบบสิงโตไวกว่าสิงโตไวกว่าสิงโตไวกว่า ไหนอะกินคองกินคองอะไรกินคองไม่ใช่คองอะ อย่ามาให้กูไอ้เหี้ย เวน อืม งู อี ซาวันน่าเหมือนเดิม ซาวันน่าอีกแล้ว ขอเจอตัวที่ดีกว่านี้ดิ ไม่เจอตัวดีดิเจอแต่ตัวเดิมๆ อืม สองพันเมตรแล้ว ขอสักขอสัก ห้าพันเมตรได้ปะ มาอุดมสมบูรณ์เหมือนเดิม กินของอ่ะพี่ชายกินของนะ เสือไม่เอาเอากินของเลยเอากินของเลยเอาตัวบิ๊กเบิ้มเลยอ่ะ เป็นใจแล้วฮะ เอาตัวบิ๊กเบิ้มบิ๊กเบิ้มมา ไม่มา ไม่มาไม่มา กินของกันไงไปไปมึงตามมึงตามไปเลย มึงตามมึงตามไปเสือเสือวิ่งมา วิ่งไปดิเอา กลับล็อบบี้เลยเฮียอย่างเงี้ยกลับล็อบบี้เลยอย่างเงี้ยแม่งกดไม่กดแม่งกดไปแล้วเว้ยแม่งกดไม่โดนแม่งกดกดไปแล้วเว้ยแม่งไม่เข้าเว้ยเฮียอย่างเฮียเลย เกมแม่งอย่างเฮียเลยมือถืออ่ะไอสัตว์ ไปกิน กินเพื่อดีขึ้น ขายไปขายไปเลยเนี่ย ขายกระจกขายยีราฟเลยยีราฟกระปุก ขายไปอาหารมาเนี่ย yes จะหามา เนื้อเนื้อเนื้อไหนเนื้อนะ วิชานี้นะ เนี่ยต้องไม่มีก็ เชื่อ เชือกก็ไม่มี เอานี้เลยเงี้ยหกสิบเชิญแม่งกันกัน เชือก สปาร์กิ้งเลยฮะ อันนี้สนใจเออเชือกนี่แหละสุดไปเล่น ถึงโต๊ะไป ฉันเล่นไงถึงโต๊ะไป ขอแบบดีสิเฮ้ยเมื่อกี้แม่ง ไปแม่งไม่ถึง ไปเรือมาอยู่มันก็วิ่งเร็วขึ้นนี่เฮียไอ้ของนี่ไง ไปคลองไปคลองไปคลองมา อืมขอขออีนะขอขออีนะอย่าอย่ายุ่งกูนะ อืม ขออยู่ดีขออยู่ดีขอได้ขอได้เลย อีกนึงอีกนึงก็ได้ละอีกนิดนึง อีกหนึ่งอีกหนึ่งอีกหนึ่ง นิดนิดนิดหน่อย โอ้โหข้างหน้าแม่งมีอันไอ้เหี้ย แม่งช้าด้วยไอ้สัตว์ เอออย่างนี้ได้ปะ อีกหน่อยอีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึง จะได้แล้วอีกหน่อยนึง ทุ่งหญ้าสวรรค์หน้าไอ้เหี้ย อีกหน่อยนึงเพื่อนได้อีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึงอีกของอีกของอีกของ อีกหน่อยนึง ได้ได้ดิ ขอได้ขอได้เลยขอได้ได้ ได้ได้ได้เนี่ยต้องได้เนี่ยต้องได้แล้วเนี่ยได้สวยคิงคอง มาเลยคิงคองจ้าจ้าจ้า จ้ามาคิงคองมา เป็นป่าเดี๋ยวมาง่ายป่า ไปไปไป ว่าเกี่ยวชุ่ม อืม มีตัวบางคิงคองอ่ะมีขี่ต่อนะคิงคองก็มีอีกตัวหนึ่งอ่ะ ยังไม่มีนะยังไม่มีไปต่อไปต่อยังไม่มีก็ไปต่อ อืม อืม ยังไม่มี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 มายังไม่มีมา ไปไปให้เลยไปอย่างเงี้ยยาวๆอย่างเงี้ยยาวๆไม่มี พันกว่าเมตรเอง ห้าสิบ speed งูเริ่มแรกมาห้าสิบห้าสิบ speed เลยแต่สู้มันไม่ได้ ของไม่ได้ของเหลือกว่า สักห้าพันนี่เจอเจอฟินิกอะฟินิกอะฟินิกเพลิงนรกอะ เพลิงโลกันอะ อืมเดี๋ยวโดนกู้นะไอ้เหี้ย ตัวมั้ยเนี่ยอืมจับตัวนะฮะ ดูเลยอย่าหนึ่งเลยฮะ แม่งเสียฟรี ช้าไม่ได้ช้าไปหน่อยไหมไม่อยากเจอช้างเนี่ย นั่นคงมีสองหัวใจกูตาหาไปแล้วไอ้เหี้ย ไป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 น้องนี่น้องไปเรื่อยเอาไปเรื่อย อืม ที่ไม่มีเฮียอะไรเนี่ยวะ มีไปสองโซนต้องปลดล็อกโซนก่อน แล้วก็ไม่มี ชีวิตชีวิตแม่มันจะนักหน้าเลยอ่ะ ผมไม่พูดไปเรื่อยนะ บางที <laughs> พูดไปเรื่อยเลย คงมาเปล่ารอบเนี้ย ไม่เห็นอะไรมาเลยนะดัก ไม่เห็นมีอะไรมาเลย ไม่มีอะไรมาเลยนะ แต่เสืองูนกนกแก้วอ่ะ ไปไปเลยไปเลยต้องรีบไปเลยไปเลย สองพันเมตรแล้ว สองพันห้า โอ้โหโดน จบเลยโอเคกลับล็อบบี้เลยมึงไงที่อย่างเงี้ยอยู่พุ่งมาหากูเลย โอ้โหพุ่งมาอย่างอย่างส้นตีนหมา ไปไปล่าไป กินไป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 กอล่ากินไปกินไป เสือนี่มา กินไปไลออนไลออนเสือ อืม กินไปกินไป แล้วเนี่ย อะไรวะเนี่ย ก็โอเคนะครับขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครอยากได้แบบนี้ก็ตามกันมาได้นะครับ แบบนี้ ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับถ้าใครอยากให้แบบอะไรก็คอมเมนต์มานะครับที่ผมเล่นให้นะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ